เราอยู่สวนนงนุชแล้วนะครับตอนนี้เด็กเข้าฟรีนะครับถ้าเกิดความสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะ ก็เรียง
มาจากปูนเขาติดมาจากปูน
ปูนแล้วก็หินประดับให้สวยงามเลยนี่เนอะ โอ้โห
กดติดตามช่องพี่ลิกกับน้องวินด้วยค่ะ
เราอยู่สวนนงนุชแล้วนะครับตอนนี้เด็กเข้าฟรีนะครับถ้าเกิดความสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะ ผู้ใหญ่คนละสามร้อยนะครับผมทอบินกาลิเข้าฟรีนะลูกตอนนี้
เช็คด้านนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเพิ่งเดินเข้าไปโอเคเดินเข้าไปเลย
ขอบคุณครับผมสแกนก่อนนะเข้าไปได้แล้วนะครับนี่ อันนี้คือรถถังเหรอครับผม นี่ ด้านหน้าทางเข้านะครับสวนนงนุชนะครับ มามาพัทยาต้องมาที่นี่นะครับนี่สวยงามนะ ด้านหน้านะครับเพื่อนๆครับนี่ นี่สวยงามเลี้ยงกล้วยให้ช้างนะครับผมห้าสิบบาทนะ อ่าเงินทอนครับผมป่า เดี๋ยวอาริจะเลี้ยงให้ดูนะครับตัวไหนตัวไหนแรงดูเยอะตัวนี้เหรอนี่ตัวแรกเหรอ เงียบอลิสมองกล้องด้วยครับนี่
ก็ สามตัวนั้นเกิน
อลิสให้ มากเลยยาวิน ใหญ่มากเลยอ่ะ โห นะครับก็จะมีที่นั่งช้างนะครับผมนี่ชาวต่างชาติก็จะมานั่ง ทางเล่นกันนะครับเดินรอบสวนนงนุชนะครับ นี่นะครับคิวช้างนะครับนี่สนใจมานั่งได้นะครับ รูปเยอะมากนะสำหรับคนที่ชอบการถ่ายรูปนะครับสวนสวยแน่นอนนะ สวยงามมากครับผม
มาจากหิน
อืม
เขาทำมาจากปูนเขาติดมาจากปูน
แล้วก็เรียง ปูนแล้วก็หินประดับให้สวยงามเลยนี่เนอะ สวยงามมากนะ เดี๋ยวจะมีไดโนเสาร์ตัวเล็กๆก่อนนะนี่คือตัวเล็กๆนะเดี๋ยวตัวใหญ่จะอยู่ข้างหน้าแล้วใหญ่มากเลยนะเดี๋ยว Thawin จะชอบ Thawin จะโดนไดโนเสาร์กินหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับ มาแล้วเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศด้านนี้ครับด้านซ้ายจะมีที่นมัสการหลวงพ่อสุขใจนะ โอ้ นี่บรรยากาศด้านบนนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับไดโนเสาร์อีกทีนึงนะครับตอนนี้เราเก็บบรรยากาศด้านบนให้ก่อนนะ นี่ครับสวยงามนะดู ทำใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากนะเพื่อนๆดู ดูครับเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับดู โอ้ ทำเหมือนมากนะ dinosaur valley นะครับผมนี่ ก็จะมีไดโนเสาร์ครับแบบแปลกๆนะที่เรา เคยเรียนกันนะนี่มันเป็นชื่อบอกนะ นี่มีเสียงร้องด้วยนะ นี่เขาจะเป็นเสียงร้องนะ ดูท่าแรปเตอร์ครับนี่ เยอะจริงๆนะครับไดโนเสาร์ตรงนี้ก็จะเป็นรถ ก็จะมีไกด์นำเที่ยวนะครับผมนี่ วันนี้วันเสาร์คนเยอะนะ เดี๋ยวเรากับ Alice&thawin ปาแล้วก็จะมานั่งรถกันนะครับรอคิวนะครับพักเบรกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้น รถนะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วนะเด็กฟรีนะผู้ใหญ่คนละห้าสิบบาทนะเดี๋ยวเขาจะมีไกด์นำเที่ยวนะครับผมบอกเกี่ยวกับข้อมูลสวนนงนุชนะ นี่ครับระหว่างนี้เรารอในห้องแอร์ก่อนนะโหวันนี้คนเยอะนะร้อนมากนะวันนี้ ขากลับนะครับเวลาซื้อเราก็ซื้อตรงหน้าเคาน์เตอร์นี่นะครับนี่ ถ้าชมสวนเราต้องไม่ต้องซื้อด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ด้านหน้านะครับนี่แต่เราขากลับเราก็ต้องซื้อตั๋วกลับนะเดี๋ยวเราจะนั่งรถกลับนะครับเดี๋ยว เรามาดูว่าบรรยากาศรอบนอกจะเป็นยังไงนะครับเดินไม่ไหวแล้วนะครับเหนื่อยแล้วนะนี่แต่เราจะเล่นบับเบิ้ลด้วยนะ โอ้โห
สวัสดีอีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับสู่การเดินทางกลับนะครับ ของรถชมวิวนะครับผม หุบเขาไดโนเสาร์นะครับผม มีไดโนเสาร์ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สายพันธุ์นะครับผม ส่วนด้านหน้าจะเป็น สายพันธุ์ที่คอยาวที่สุดในโลกนะครับผม
นี
แหล่งค้นพ่บของเขาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับผม
เป็นตัวที่คอยาวที่สุดในโลก
ขวามือนะครับจะเป็นสวนฝรั่งเศสนะครับ ออกมาในรูปแบบของเขาวงกตนะครับ
หนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกนะครับ นงนุชนะครับผม อย่าพลาดนะครับ
ครับผมทางด้านซ้ายมือในลูกกรงนี้นะครับ ก็คือต้นมะพร้าวทะเลนั่นเองครับแต่ต้นต้นนี้ผลใกล้จะสุกแล้วครับ ออกดำแล้วครับ รอการผ่านะครับ
อันนี้มะพร้าวทะเล
สามสิบ ปีถึงจะมีลูกนะครับ ต้องรออีกเจ็ดปีนะครับ ลูกของเขาถึงจะสุกนะครับผมอันนี้ก็ยังเฟิร์นนะครับ
โอ้โห
ไว้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ
บรรยากาศร่มรื่นนะนี่ เนสเซอรี่เบิร์ดนะครับ เยอะ
สีนะครับ มากมายหลายสีสัน สีจะออกหรือไม่ออกอยู่ที่การดูแลนะครับ ให้ปุ๋ยเยอะไปรากก็จะเน่านะครับ